สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับเอิร์ธ Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ อากาศดีนั่งกัน แห้งนำกันจะหน่อยเด้อค่ะเด้อมา นั่งแห้งนำสวนก็พามากินกาแฟบ่ค่ะเนาะ เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกครอบครัวแม่นบ่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันหมดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแฟนเอ้ยเอ็ดตะเลยอยู่ลงรถ เอาไม้มาจ้อค่ะก็ใช้เครื่องจ้อดอก เพราะว่าเราไปซื้อที่อัน ที่มันเป็นหัวจุกเรือนะคะที่มันที่พัน ปูตามพื้นไม้ ตามแผ่นนั้นที่เฮาเดินนะคะมันสิเป็นมัน บ้านเฮาก็เอื้อนไม้แต่ซั่น อ่ะคิดบ่ออกค่ะป๊าดติโธ เบิ่งแม่คิดบ่ออก ทั้งๆที่อยู่เมืองไทยอัน ไม้สักโอ้ยค่ะไม้สัก ไม้สักเนี่ยค่ะเพิ่นเอามาเอ็ดมันเป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรือมันเป็นเรือเก่า แต่ว่าที่มันเพิ่นสิบ่ได้ใช้ตะปูเนาะค่ะเพิ่นสิใช้เป็นแบบ จ้อเป็นอันเป็นหูเป็นหูแล้วก็เอาอันที่ไม้ที่เพิ่นจ้อนี่ไปตีตีซื่อๆค่ะ กับไม้อันสักคือกันล่ะค่ะ เพราะว่าอัน เอามาแต่เจ้าของเก่าเพิ่นเพิ่นเก็บไว้แฟนเอ้ยก็เลยเอามาจ้อเพราะว่าบางอันมันมันหลุดออกเนาะค่ะเนาะคล้ายๆตะปูแต่ว่ามันหลุดออก ก็เลยนำมาทำ ก็ เยอะอยู่เด้อค่ะ แต่ว่ามัน มีเวลาเนาะค่ะเนาะมันก็บ่มีปัญหา มา กาแฟค่ะกาแฟในสวนหลังเฮือนเนาะค่ะเนาะ ว้าเบิ่งนกกันบินมาเอ้า แต่ว่ามื้อวานกับมื้อนี้เอ้ยบ่ได้ไปอันเรือกับแฟนเอ้ยค่ะเพราะว่าแฟนเอ้ยเพิ่นมีธุระมื้อนี้ก็มีธุระอีก จักหน่อยเพิ่นก็ออกบ้านเนาะค่ะเนาะก็มื้อวานก็ไปนำกันเนี่ยค่ะสองคนผัวเมียกัน ก็ไปอันเอาของแล้วก็ไปอัน ธุระส่วนตัวอีกต่างหากเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ธุระแต่ว่าธุระส่วนรวม ถ้าทางอันกรมไฟฟ้าเพิ่นมาอัน ปรับระบบไฟค่ะเอ้ยก็บ่เข้าใจเพิ่นดอกค่ะมันเป็นระบบของทางอินเทอร์เน็ตเพิ่น แต่ว่าทุกคนต้องอยู่บ้านแถบนี้ค่ะคนเพื่อนบ้านมันก็อยู่บ้านหมดเด้อค่ะ ก็อยู่บ้านจักอันเท่าไหร่ค่ะอัน จากแปดโมงเช้าฮอดสี่โมงแลงเนาะค่ะเนาะ จักพะนามาตอนเลยเด้อค่ะจักจักพะนาเริ่มตรงเลย ก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่านัดมาหลายหนแล้วก็เลยต้องพากันอัน อยู่ค่ะ ถ้าบ่อยู่มันก็มีปัญหาเนาะค่ะเนาะมันก็ เพื่อนบ้านอัน คนอื่นมันก็เอ็ดเติบ่ได้เสียคนอันมันต้องอยู่บ้านเพราะมันเป็นแถบเนาะค่ะเนาะ กันเอ้ยก็เลยเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ของพันตามสไตล์เพิ่นน่ะค่ะ แล้วตุ๊กตาก็ว่ากินกาแฟแล้วเอ้ยก็น่ะไปอันเอ็ดงานบ้านเอ้ยค่ะ ดูดฝุ่น เมื่อวานนี้ว่าน่ะดูด เมื่อยค่ะ <laughs> ก็เลยเสาแฟนก็เลยบอกว่าถ้ามันเมื่อยกูก็เสาแม่เพิ่นว่ามันบ่มีเผลอนั่นเนาะค่ะเนาะมันก็บ่ได้สกปรกหรอกค่ะแต่ว่า ความเคยชิน ก็เราจังว่ากันเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานก็เอ็ดแต่ก็งานบ้านก็รีดผ้าพับผ้า กันหลายชั่วโมงด้วยค่ะเพราะเสื้อผ้าเอาไป แล้วเอามาซักเหือนใช่ค่ะมันก็เลยเยอะ มาผ้าอัน ปูอัน เบาะนั่งเนาะค่ะเนาะ รื้อออกมามันเป็นผืนใหญ่เพื่อนมันน่ะแห้งเข้าเครื่องอบก็ แม่นอยู่เนาะค่ะเนาะเอามาผึ่งอีกก็ต้องใช้เวลาว่างั้นเถอะค่ะเออก็รีดเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ มื้อนี้ก็มีแต่น่ะทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะเนาะเช็ดฝุ่นดูดฝุ่น งานแม่บ้านน่ะค่ะเพราะว่าเอยเป็นแม่บ้านก็ต้องทำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น่ะทำงานนำสวนเอยค่ะ นำนำสวนนี่ก็ ขยถังขยะสีเขียวมันเต็มเอ้ยตัดเสื้อมันเต็มมันลงบ่ได้อีกก็เลยต้องทาเป็นอาทิตย์หน้าพุ่นเด้อค่ะ แต่บ่ได้ตัดเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอ้ยตุ๊กตา เล็มที่อันดอกไม้ที่กิ่งไม้ที่มันตายอันเตือนเอ้ยตัดไปออกมาแล้วสินะคะ ทั้งสวนนาสวนหลังก็เหลือแต่ว่าถ้ามันกำลังบานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ปล่อยเพิ่นไปแบบนี้นะคะก็อีกยาวนานนะคะนี้ อีกอันหลายเดือนอยู่ค่ะก็พันนั้นก็พันนั้นโรยหมดก็ได้ก็ เป็นชุดๆเนาะค่ะเนาะ ปีนี้อากาศร้อนดอกไม้ตายหลายเด้อค่ะเพราะว่าดอกอันดอกใหญ่ๆที่มันบานนำสวนเอ้ยหั่นทางหลังกับทางหน้าหั่นเหี่ยวโดนแดดเผา เบอร์กรอบหมดค่ะเบอร์กรอบดอกก็ ไหม้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ชอบแสงแดดเยอะ ถ้าแสงแดดจ้าๆติดๆกันหลายมื้อก็ แล้วแถมฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นนั้นอากาศร้อน ก็บ่เป็นเตอค่ะเอ้ยก็มาตัดออกหมดนะคะตัด ตัดออกหมดแล้วก็ ปีหน้าว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นออกดอกปีละเทื่อ ดอกฮอร์เทนเซียนะคะ เอ้ยตุ๊กตาเพิ่นมักบ่มีกลิ่นนะคะแต่เป็นดอกเบอร์อันดอกใหญ่ๆส่ำฝ่ามือนี่ มีทุกสี อยู่นำเฮือนนี้สีชมพูสีชมพูอมแดงเนาะค่ะแต่ก่อนมีสีขาว เพิ่นเพิ่นบ่เยอะบ่เยอะก็เลยอัน ส่วนมากสิเป็นสีชมพูอมแดงนะคะ แล้วก็อมชมพูอ่อน ถ้าไปซื้อตามร้านมันก็มีสีขาวสีอัน ชมพูแก่เนาะค่ะเนาะแล้วแต่ชนิดพันธุ์มันแล้วก็สี สีม่วงสีน้ำเงินออกน้ำเงินก็มีค่ะ แต่ว่าอันนั้นมันต้องเฮือน คือสารอาหารอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ของเอยนี่มันเป็นธรรมชาติเอยเพิ่นชอบแบบนี้ ก็สี สดใสเด้อค่ะจัดจ้าดีแล้วก็ดอกไม้เนาะค่ะเนาะดอกไม้ดอกไม้หลายอยู่ค่ะนำเฮือนนี่ดอกไม้เพราะว่าเป็นคนชอบดอกไม้ ก็มาดอกไม้นำตรงอันตรงกลางนี่เอ้ยก็มันลกมันออกเนาะค่ะดอกไม้ที่ว่าเป็นต่อปีเสียค่ะที่เอ้ยเอามาหว่านมันก็ออกดอกมันเอ้ยก็มาเก็บมันออกมาพรวนดินมัน ก็เป็นดอกที่ว่าเพิ่นยังอยู่อัน หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเพิ่นทนได้สิเพิ่นก็กำลังออกดอกมันก็งามไปอีกแบบค่ะ แต่ว่าถ้าปลูกดอกไม้นี่ต้องดูแลต้องเก็บถ้าบ่เก็บแล้วมันมันขะเยอะขะยะเนาะค่ะเนาะเฮาเอ้ยมันหุนหวยเด้อค่ะ ก็ต้องเก็บแล้วก็ส่วนอัน หญ้าน้อยๆนี่เอ้ยก็แฟนเอ้ยเพิ่นก็ตัดของเพิ่นเองนะคะหญ้านี่เอ้ยเอ้ยบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นแฟนเอ้ยสิดูแล แต่ดอกไม้อันตัวนี้เอ้ยสิเป็นคนตกแต่งเอง ก็เพลินดีเด้อค่ะคันบ่ได้อัน เว้นบ่ได้ออกไปข้างนอกอันบ่ได้เฮ็ดงานมงงานบ้านก็มาเฮ็ดงานสวนเนาะค่ะเนาะ ก็สดชื่นสดใสก็ คลายเครียดดีเอ้ยตุ๊กตาว่าอะกาแฟเอ้ยก็หมดแล้วเด้อค่ะแฮ่งคุยให้ฟังเนาะค่ะเนาะต่างอัน ต่างนั่งอัน อยู่นำสวนหลังเฮือน คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้านะคะเด้อขอบคุณหลายๆที่มาอันแวะดื่มกาแฟนำเอ้ยค่ะสวัสดีค่ะ